นะก็อย่าลืมว่าของพวกนี้คือของที่ฝังอยู่ในสุสาน
เงียบเลย
ผมก็แอบหลอนๆเหมือนกันนะอาจารย์
ค่ะ
นะ
มีหน้าอาจารย์
<laughs> ตอนดึกๆนี่ผมแอบหลอนๆนะครับ
อาจารย์ถึงบอกว่าเดี๋ยว
นะว่าเวลากลาง
เรื่องยาว
เรื่องมันยาวนะก็
ค่ะ
ครับ
คือเวลาเย็นๆดึกๆเนี่ยพยายามเปิดไฟไว้หน่อยอย่าปิดไฟ
เออ
ค่ะ
จริงๆหลอนๆแอบหลอนๆนะครับเพราะบางที
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
คือเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยนะเขาคุยกันมากันเยอะแยะแล้วเนี่ยมาถึงข้อที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือเรื่องของความสมดุล
ค่ะ
ครับ
นะหรืออย่างที่เรารู้กันคือหยินกับหยางร้อนกับเย็นนั่นเองเพราะงั้นเนี่ย
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในนี้ก็ควรมีความสมดุลกันนะครับแล้วสังเกตได้เลยว่าบริเวณโถงทางเดินอะไรเนี่ยนะแล้วก็มีเรื่องของรูปปั้นอะไรต่างๆลงเนี่ยนะรู้สึกมันจะขาดความสมดุลเนื่องจากมันเป็นลักษณะของความนิ่งซะส่วนใหญ่
อืมครับ
อืมค่ะ
นะแทบจะไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย
อ๋อครับ
อะไรประมาณนี้นะเพราะงั้นเราอาจจะต้อง
ค่ะ
ใช้อะไรก็ได้มาติดตั้งเพื่อให้เกิดความเคลื่อนไหวนะซึ่งถ้าจะให้แนะนำนะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของรูปภาพก็อาจจะเอารูปภาพที่สื่อถึงความเคลื่อนไหว
ค่ะ ค่ะ
นะ
อืมค่ะ
อืม
ม้า8ตัวกำลังวิ่งนะหรือปลากำลังว่ายน้ำ
ครับ อืม
นะหรือเขาเรียกอะไรชายทะเลที่มีลมพัด
ครับ
อะไรเงี้ย
ก็คือติดตามทางตรงโถงทางเดินตรงเนี้ยเหรอคะ
ติดตามทางเดินหรือติดตามอะไรก็ได้นะแล้วก็หรือจะเอาเป็นวัตถุที่เคลื่อนไหวได้ก็พวกนาฬิกาลูกตุ้มนะมันก็เดินเคลื่อนไหวตลอดนะรวม
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
ถึง ตัวลูกแก้วคริสตัลโมบาย
ครับ
ค่ะ
อะไรต่างๆนิ่ง
อาจารย์ครับถ้าเป็นเอาจอทีวี LED อะติด
ได้อันนี้ก็ยิ่งดีใช่แล้วก็เปิดก็คือในเวลาทำงานเนี่ยให้เปิดไว้มัน
ไล่ไล่ไล่ไปเลย เปิดใช่ไหม ครับ
อืมค่ะ
จะได้เกิดความเคลื่อนไหว
อืม
นะแล้วก็อาจจะเป็นรายงานข่าวอะไรที่เราทำอยู่
ใช่ใช่เพราะว่ากำลังคิดอยู่ว่าอยากจะเอาจอทีวีมาไล่ไล่ไล่ไปเลย
อืม อ่าใช่
คือเข้ามาปุ๊บเป็นจอเรียงมาเลยไงฮะ
ใช่ใช่
อืม
ก็ติดอาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้แต่ว่าให้ดูแล้วมันสมดุลให้มัน
ครับครับ
ดูแล้วมีความเคลื่อนไหว
อืม
ไม่งั้นตอนนี้มันก็เหมือนว่าแต่พอดีที่นี่มันเพิ่งเปิดก็คือเรื่องเริ่มในการปรับอะไรก็ดีที่เชิญเรามาแล้วจะได้แนะนำไปด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็แนะนำว่างั้นตอนนี้ก็คือมันมีเกิดเขาเรียกบรรยากาศของความนิ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็เอาสิ่งที่เป็นเคลื่อนไหวอย่างที่บอกจะเป็นรูปภาพก็ได้หรือจะเอาวัตถุก็ได้หรืออะไรก็ได้
ครับ
นะให้มันเกิดมีความเคลื่อนไหวบ้างมัน
ค่ะ
ครับ
จะได้พอมีความเคลื่อนไหวเนี่ยการงานต่างๆนะการบริหารงานต่างๆอะไรต่างๆมันก็จะได้ราบรื่น
อืม
ค่ะ
นะเขาเรียกมีความเคลื่อนไหวไม่งั้นตอนนี้มันทุกอย่างเหมือนค่อนข้างนิ่งนะ
คือเข้ามาแล้วมีความรู้สึกวังเวง
อืม
วง <laughs> นะฮะ
<laughs> นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง แต่อาจารย์รูปปั้นนี่ดีใช่ไหมครับเอามาวางอย่างเงี้ย
นะ ดีอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าก็คือหนึ่งก็คือเป็นเหมือนนักรบของกษัตริย์เพราะงั้น
ครับดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ครับ
อ๋อค่ะ
พวกนี้เขาก็จะมีความจงรักภักดี
ค่ะ
นะแล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อองค์กษัตริย์ของเขา
อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นการสื่อเหมือนกันนะอย่างเรื่องของคนจีนเนี่ยเขาเน้นเรื่องความซื่อสัตย์มาก
ใช่
ค่ะ
นะเทพเจ้าที่คนจีนเคารพนับถือมากที่สุดคือองค์กวนอูก็เป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์
อืมครับ
แม้กระทั่งทางศาลก็คือทางเปาบุญจีนก็เป็น
อืม
ครับ
เทพเจ้าของความซื่อสัตย์
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยการเราเอานำรูปปั้นอะไรต่างๆพวกนี้มาเนี่ยมันก็เป็นการสื่อถึงวัฒนธรรมแล้วว่าของคนจีนเนี่ยเขาเน้นเรื่องของความซื่อสัตย์
ครับ อืม
เรื่องของความกตัญญูรู้คนเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะอันนี้จริงๆถ้าเกิดคนไทยเนี่ยเอามาปรับใช้ได้จะดีมากแล้วตรงนี้ของเรานี่เปิดให้มี ประชาชนทั่วไปเข้ามาเดินดูอะไร
นะครับเราจะมี exhibition ครับจะมี
อ๋อเป็น
อ๋อ
เป็นภาพเขียน
ห้องโชว์
อักษรจีนแล้วก็เป็นภาพภูกัน
อืม อ่า
อ๋อค่ะ
นะครับซึ่งเราจะมีศิลปินจากประเทศจีนเนี่ยมาโชว์ที่นี่เป็นแกลเลอรี่
อ๋อ
อ๋อ
นะฮะก็
ค่ะ
จะมีจัดนิทรรศการเป็นภาพ
สามารถที่จะมาชมได้ มีจัดนิทรรศการได้
เมื่อกี้แวะไปดูแล้วส่วน
ครับ
ค่ะ
หนึ่งนะก็คือส่วนที่โชว์รูปของภาพต่างๆโอ้
ครับ ครับ
ค่ะ
สวยงามมาก
ครับครับ
นะเดี๋ยวเรา
ไปดูดีกว่า
ไปดูห้องแกลเลอรี่ดีกว่า
ครับผม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวตามกันไปดูครับ
เชิญครับอาจารย์ครับ
อ๋อได้เลย
ครับนี่จะเป็นห้องที่เราโชว์ exhibition
ค่ะ
นะครับซึ่งที่นี่ก็จะมีพื้นที่กว้างไว้สำหรับที่จะจัดกิจกรรมต่างๆและวันนี้เนี่ยอยากจะแนะนำให้
อืม
เป็นภาพเขียน
จาก
ค่ะ
สีน้ำภูกัน
ค่ะ
อันนี้
นี่เรา import มาจากประเทศจีนเลยครับ
ค่ะ
นะฮะก็เป็นศิลปินจากจีนแต่ว่าผมไม่รู้จักแล้วครับ <laughs> ว่า เวลาแต่ว่าเวลาเราเครียดๆจากงานอาจารย์เวลาผมคิดงานคิดอะไรผมก็จะมา
อ่า
ค่ะ
เดิน
ใช่ไหม
ดู
ค่ะ
เพราะว่ามันก็
อย่างเงี้ย
คือเหมือนแกลเลอรี่อาร์ตศิลปะนะตอนนี้เพียงแต่ว่าเป็นศิลปะในส่วนของประเทศจีน
ใช่ใช่ อย่างรูปนี้ครับรูปนี้จะเป็นต้นสนอยู่ข้างกลางขุนเขาไงฮะเราก็ดูว่าสวยงามมากแล้วก็แบบมีความรู้สึกผ่อนคลายเวลาเราดูนะอาจารย์นี่ก็จะมีเราซื้ออยู่
ค่ะ อืม อันนี้เราโชว์อย่างเดียวไม่มีการขายหรืออ๋อมีขายใช่ไหมคะ
มีขาย ครับมีขายครับขายครับ
อ๋อแล้วแต่ใครสนใจก็ติดต่อได้
เราก็จะนำรายได้ส่วนหนึ่งนะครับให้กับศิลปินนะฮะและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะไปทำกิจกรรมประโยชน์เพื่อสังคม
ค่ะ
อืม
อืม
นะอันนี้ก็เป็นลายอักษรจีนต่างๆ
ใช่อักษรจีนโบราณนะฮะ
ค่ะ
อืม
นะอันนี้นี่คืออักษรจีนโบราณก็ถ้าใครสนใจนี่ก็สามารถที่เข้ามาดูได้
เข้ามาดู
ค่ะ
นะครับเปิดตั้งแต่
ได้เลยในทุกวัน
10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น
อืม
นะครับ
แล้ววันนะคะเออ
ทุกวันเลย
ทุกวันเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยใช่ไหมคะ
ทุกวันเลยครับ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แล้วก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะอยู่ตรง ข้างหลังช่อง 9 ถนนเส้นกรมแผนที่ทหารนะครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อค่ะ
กรมผังเมืองผังเมืองครับ
นะครับ ของเมืองอ๋อแล้วก็อย่างที่บอกไว้ตอนนี้ก็เราเยืนอยู่พรมแดงสีแดงคือสีที่เสริมคุณ F นั่นเอง
ผังเมือง เป็นยังไงครับอาจารย์ ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะงั้นก็ ถือว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วล่ะเอาพื้นที่นี้แหละ
ค่ะ
นะแล้วเนื่องจากมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนศูนย์รวมในการแสดงสื่อถึงวัฒนธรรมต่างๆรวมถึงจะเป็นการ โชว์แลกเปลี่ยนหรือกิจกรรมนิทรรศการอะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้พื้นที่นี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างมีความสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่า อย่างที่อาจารย์บอกไว้ก็คือว่าตำแหน่งทิศทางเข้าของมันเนี่ยไม่ค่อยดีต่อคุณ F
ค่ะ
นะอันนี้ก็คือต่อคุณ F เพราะงั้นคุณ F เลยอาจจะไม่ค่อยมา <laughs> หรือยังไงก็แล้วแต่นะไม่ค่อยมานะ
ไม่ค่อยมาใช่ผมจะเข้าประตูนั้น
แต่ว่ามันโชคดีที่ว่ามันปูพรมแดงเพราะงั้นก็คือมีโฉลกสีที่เสริมเนี่ยมาแ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ่า
ก้เรื่องทิศที่เสียได้
อืม
นะครับอันนี้ก็เขาเรียกฝากในเรื่องของ ผู้ชมทางบ้านหลายๆคนที่ตกใจกลัวเหมือนกัน
ค่ะ
บางทีเหมือนไปซื้อทิศผิดมั่งอะไรผิดมั่งเนี่ยโอ้โห
อืม
เราจะทำยังไงดีเราทุบบ้านทิ้งทำใหม่หรือไปซื้อบ้านใหม่อะไรเงี้ยนะจริงๆไม่ต้องตกใจฮะเพราะว่าในเรื่องของฮวงจุ้ยก็บอกอยู่แล้วเป็นเรื่องของความสมดุลก็เป็นกฎข้อสำคัญ
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะงั้นพอมันมีอะไรที่ไม่ดีเราก็เอาอะไรที่ดีเนี่ยมาหักล้างกัน
อืมอันนี้ซึ่ง
นะก็เหลือมา
คือ
ใช้สี
ถัวเฉลี่ย
หลายคนเนี่ยขนาดไปทุบ
ช่วย
ใช่
บ้านทุบช่องนะอาจารย์นะฮะ
ถูกต้องนะเพราะอย่างที่บอกไว้ไม่ไหวฮะเพราะว่า
ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
อย่างของอาจารย์เองเนี่ยจบมาทางวิศวะเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
จะรู้เลยว่าบ้านอยู่ดีๆคุณไปทุบไม่ได้นะแค่เสา
ค่ะ
อืม
นี่คุณอยู่ดีๆไปเอาออกไม่ได้
ค่ะ
<laughs> ไม่งั้นมันทำให้บ้านพังเพราะฉะนั้นในเรื่อง
อืม แต่ว่าทุกอย่างมันมีถ้ามันสมมติมันอยู่ในจุดที่ไม่ดีมันมีทางแก้ใช่ไหมอาจารย์
มีทางแก้หมดฮะนะแล้วมีการปรับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ให้เกิดความสมดุลได้
ผมยอมรับตรงๆว่าตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยมีความรู้สึกค่อนข้างปลอดโปร่ง นะครับแล้วก็อยากจะมา
ค่ะ
อยากจะมาฮะ
อยากจะมาอยากจะมา
เพราะอย่าลืมว่าทางเข้าคือปากซึ่งอาจารย์บอกหลายครั้งแล้วว่าสำคัญที่สุดเหมือนคน
แล้วอย่างนี้เราควรปิดไหมอะคะหรือว่าเราสามารถพอมีสีแดงแก้เราก็เปิดไว้ใช้เหมือนเดิมได้
ใช่ เหมือน ก็ได้แต่ก็คุณเอฟก็ต้องไปใช้ประตูที่เป็น
ครับ
อ๋อค่ะ
ปากของคุณเอฟ
อืม
นะแต่ของตำแหน่งอื่นก็แล้วแต่คนอื่นจะเข้าอะไรก็ได้เพราะตัวนี้มันเป็นเหมือนศูนย์รวมใครก็ได้เข้ามาเป็น
อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ค่ะ
ครับ
สาธารณะแต่คุณเอฟพอรู้ว่าทิศดีอยู่ตรงไหนก็ไปใช้ตรงนั้น
อืม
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 นะแล้วในทางฮวงจุ้ยเนี่ยก็ถือว่าเรื่องของปากสำคัญ
ค่ะ
นะก็เหมือนเรากินข้าวก็ต้องมีปากปากเดียวและปากก็ควรอยู่หน้าสุด
ค่ะ
อืมใช่ใช่
นะอยู่ให้ถูกที่ถูกตำแหน่งนะไม่ใช่ไปอยู่ด้านหลังมั่งมาอยู่ด้านข้างมั่งกินอะไรก็ลำบากอะไรเงี้ยใช่ไหม
อาจารย์ตอนนี้ผมไม่สนแล้วผมสนเรื่องเงินอย่างเดียวเลยตอนนี้อาจารย์
ค่ะ
เพราะงั้นโอเค
<laughs> เดี๋ยวต้องอาศัยบารมีอาจารย์ต้องแบบโฟกัสเรื่องรายได้เรื่องเงิน
ใช่ไหมฮะ งั้นปากก็ต้องไปสำคัญก็
นะฮะ ครับผม
ค่ะ
ต้องไปเน้นประตูทางเข้าให้สำคัญ
ครับผม
อืมค่ะ
นะแล้วก็อย่างที่บอกไว้เนี่ยพอประตูทางเข้าเปิดเข้ามาแล้วก็เป็นโซนของรูปปั้นอะไรต่างๆตัวนั้นที่อาจารย์แนะว่ามันนิ่งไป
นะฮะ
มันไม่เกิดความเคลื่อนไหวก็อาจจะทำให้การงานการเงินเขาเรียกว่านิ่ง
ค่ะ ค่ะ
นิ่ง
นิ่ง
นะ
อืม
เกินไป
นิ่งเกินไป
ค่ะ
ไม่มีความเคลื่อนไหวเท่าไหร่
มันก็ไม่เหมาะกับธุรกิจที่ทำอยู่
ถูกต้องเพราะงั้นก็ต้องไปเติมความเคลื่อนไหวให้มัน
นะฮะ ครับจริงๆเราก็อยากจะมี activity ให้เข้ามาในสถานที่เยอะๆฮะเพราะอย่างน้อยตอนนี้มันเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะวัฒนธรรมเนี่ย
ค่ะ
AEC เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของวัฒนธรรมมาก
ถูกต้อง
ค่ะ
ธุรกิจนี่จะเป็นเรื่องรองเลยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตเนี่ย วัฒนธรรมเนี่ยจะกลายเป็น สินค้าทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
ใช่
นะครับ
ฮะ
นะครับอาจารย์ยังมีหลายห้องเลยอาจารย์
เหรองี้เดี๋ยวต้องไปดู
นะฮะต้อง
แค่เฉพาะ
ซะหน่อย
ใช่
ห้องแรกห้องเดียวก็เยอะแล้วค่ะ
ใช่ใช่แต่ยังมีภาพถ่ายภาพวาดอีกเยอะครับอาจารย์
อืม
ค่ะ
งั้นเราไปชมกันดีกว่านะอาจารย์
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ครับผมเชิญ
ได้ครับ
ค่ะ
ทางนี้เลยครับเชิญทางนี้ครับอาจารย์
น่าเสียดายครับ วันนี้รายการคู่คิดติดบ้านได้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง Mystery Channel และในวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาดูฮวงจุ้ยกันที่สำนักข่าว Golden Eyes New กันต่อครับ ส่วนใครที่ดูไม่ทันสามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้ที่ YouTube นะครับ และสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ